ไอ้เว็บพนันที่โดนจับไปอ่ะเอาเงินไปบริจาคพรรคจำนวนเท่าไหร่เงินนั้นมาจากเว็บพนันใช่ไหมพรรคนั้นก็โดนยุบทันทีเพราะว่าพรรคการเมืองเขาห้ามรับเงินต่างด้าวห้ามรับเงินฟอกห้ามรับเงินค้ายาเสพติด ห้ามรับบริจาคในสิ่งที่เป็นเงินไม่มีที่มาที่ไป ผมไปซื้อข้าวมากลับมาฟังดร.มัลลิกาต่อดร.มัลลิกาถ้าต้องเลือกเอาคนหนึ่งจะเลือกใครเพราะอะไรระหว่างอาจารย์อภิสิทธิ์พลเอกรังสีอาจารย์เจตและก็หมอวรงค์1 2 3 4โอ้ ฉันก็ไม่สามารถชี้นำเธอได้นะแต่ฉันก็พูดตรงๆว่าแต่ละคนเนี่ย
รัวก็เก้า
น่าจะรวมอยู่ในพรรคเดียวกันจะได้จบๆใช่ไหม ฉันก็ไม่สามารถบอกเธอได้โอเคจ้ะ อาจารย์อภิสิทธิ์เนี่ยแกก็มีประสบการณ์ แต่พรรคพวกแกน้อยส่วนพลเอกรังสีเนี่ยเธอกาไปแล้วจะถึงพลเอกรังสีไหมเธอกาพลเอกรังสีแล้วก็ปรากฏว่าไอคนที่อยู่ก่อนหน้าพลเอกรังสี9คนมันได้เป็นสสแต่พลเอกรังสีเนี่ยคะแนนตกน้ำหรือเปล่า เธอเข้าใจปะ เธอกาพลเอกรังสีแล้ว คะแนนสสมันถึงพลเอกรังสีไหมทำไมพลเอกรังสีไม่ได้อยู่เบอร์หนึ่งทำไม ไหนเธอตอบฉันสิ ต่อไปอาจารย์เจตอาจารย์เจตเจอกันบ่อยมากอาจารย์เจตเป็นคนดีมากเลยอะ แต่ฉันไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าอาจารย์เจตแกจะไปอยู่พรรค เล็กๆที่ตั้งขึ้นใหม่ทำไมอาจารย์เจตไม่ไปอยู่พรรคใหญ่ๆ ทั้งๆที่อาจารย์เจตเองอะแกก็เป็นคนที่ไปไหนใครก็ต้อนรับอะ ฉันก็งงอยู่แต่ก็เลยไม่แน่ใจว่า คะแนนจะถึงอาจารย์เจตไหมส่วนหมอวรงค์เนี่ยแกเป็นคนดีอยู่แล้วแล้วแกเป็นคนมีผลงาน แน่ๆก็คือว่าแกสู้ และแกก็ใช้ เมื่อก่อนแกสังกัดประชาธิปัตย์แกเป็นสสประชาธิปัตย์ที่
มาดิ
ทำเรื่องเกี่ยวกับ
ชกหน้า
จำนำข้าวจนกระทั่งยิ่งย้วยต้องติดคุกอ่ะ จนกระทั่งรัฐมนตรีของยิ่งย้วยแซ่อวยติดคุกหมดเลยอ่ะ ก็ถือว่าแกเป็นคนที่มีฝีมือมาก อาจารย์หมอวรงค์อะนะ เพราะฉะนั้นอภิสิทธิ์หมอวรงค์รังสีอาจารย์เจต ฉันคิดว่าทั้งหมดเนี่ยควรจะรวมอยู่ในพรรคเดียวกัน
บัตรรั่ว
แต่กูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแกไม่ได้อยู่พรรคเดียวกันไง
เต้โดนบัตร
โอเคนะจบกูจะไม่พูดต่อโอเคแค่นี้อ่ะที่เหลือเธอก็ไปคิดเอาเองต่อ
เต้โดนบัตรรัวตั
จัดไปเลยค่ะทุกคน
แล้วตาพี่เต้โดนบัตรรัว เสียชีวิตไอ้ซะ
วันนี้วันที่อะไรอ่ะ
แล้วผู้ชนะ
วันที่3วันที่4แล้วนะคะวันนี้วันที่4ละ4 5 6 7วันที่7ดร.มัลลิกาจะต้องไปลงคะแนน นะคะเขตที่ดร.มัลลิกาจะต้องลงคือแถวเขตดุสิตนะคะ ก็เดี๋ยวใครอยู่ใกล้ๆก็อาจจะเจอกัน
เต้โดนบัตรรัว
จัดไปนะคะทุกๆคน คิดว่ารอบนี้ส้มจะได้เป็นรัฐบาลหรือไม่ไม่ค่ะ ทำไมเหรอคะ อันที่หนึ่งโพลที่ออกมามันเป็นโพลชี้นำ มันไม่ใช่คะแนนจริงโพลชี้นำเนี่ยเพื่อปั่นกระแสให้คนเนี่ยไปเลือกส้ม เพราะคิดว่าใครๆก็เลือกส้มเขาเรียกว่าโพลนำกระแสปั่นกระแสแต่โซเชียลเน็ตเวิร์กโดยเฉพาะ TikTok ปรากฏมีคนลุกขึ้นมาฟาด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 ไม่เหมือนครั้งก่อนเพราะฉะนั้นการที่จะมีคะแนนเท่ากับครั้งก่อนไม่ใช่ ครึ่งหนึ่งของครั้งก่อนไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยส้มน่ะตั้งรัฐบาลไม่ได้ แต่ใครอยากจะเลือกส้มมึงก็เลือกไปเลยนะ แต่ก็แล้วแต่มึงนะ แต่ฉันบอกตรงๆว่าส้มจะตั้งรัฐบาลไม่น่าจะได้หรอก ไม่น่าจะได้หรอกเหมือนครั้งที่แล้วจะตั้งรัฐบาลไม่ได้แต่ครั้งที่แล้วคะแนนเยอะนะ แต่จะตั้งรัฐบาลไม่ได้คะแนนอันดับหนึ่งนะแต่จะตั้งรัฐบาลไม่ได้ ครั้งนี้คะแนนไม่มีทางอันดับหนึ่งนะแต่จะจัดตั้งรัฐบาลได้ไหมล่ะขนาดคะแนนมาอันดับหนึ่งยังจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้แล้วมึงคิดว่าคะแนนมาอันดับสองมาอันดับสามอันดับสี่มึงคิดว่าจะจัดตั้งรัฐบาลได้ไหมล่ะ มึงคิดว่า จะจัดตั้งรัฐบาลได้ไหมล่ะ คำถามก่อนนะ ประเทศหนึ่งประเทศเนี่ยมันจะต้องมีทางด้านเศรษฐกิจทางด้านความมั่นคงทางด้านสังคมทางด้านเศรษฐกิจทางด้านการเมืองทางด้านอะไรต่างๆแต่ถ้าเกิดคุณเนี่ย เลือกสสหรือพรรคการเมืองที่ทำแค่ด้านเดียว คือด้านต่อต้านเจ้า มึงคิดว่าด้านอื่นๆเนี่ย เอาอะไรมามั่นใจว่าเขาจะทำได้ ด้านที่เขาทำเนี่ยมันเป็นด้านที่ติดคุกติดตารางอย่างเดียวเลยอะแต่ด้านอื่นเนี่ยเขาโชว์ศักยภาพแล้วตอนดีเบตตีแบตอะ เขาก็โชว์ศักยภาพได้ไม่ถึงกึนอีหมอยอะมันออกอากาศเนี่ยออกสองรอบ ปรากฏว่าหลังจากนั้นพรรคมันไม่ให้ออกอีกเลยเพราะเสียคะแนนเพราะอีหมอยอ่ะไม่สามารถที่จะดีเบตเอาชนะ ยายสุปจีซึ่งไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนักนอกจากมีประสบการณ์ช่วยโรงแรม ไม่ให้เจ๊งอยู่นิดหน่อย
เหี้ย
มีประสบการณ์ตั้งแต่สมัยเด็กๆทำงาน IBM หรืออะไรนิดหน่อยก็ไม่ได้ว่ามีประสบการณ์อะไรมากนัก แต่ปรากฏอีหมอยไปแพ้อีซุปเปอร์จีอ่ะมึงคิดว่าอีหมอยเนี่ย มันจะเก่งไหมก็ไม่เก่งอีหมอยเนี่ยออกอากาศแค่รอบเดียวหลังจากนั้นไม่ได้ออกอีกเลยเธอสังเกตไหมอะ เธอสังเกตไหม เพราะออกแล้วเสียคะแนนจ้า โอเคนะ แล้วในพรรคส้มอ่ะแม่งก็แข่งแย่งชิงดี ไม่ได้สามัคคีกันแล้วในแก๊งส้มเนี่ยปรากฏว่ามีคนค้ายาอีกหลายคน ก่อนวันที่8ไม่รู้ใครจะโดนจับอีกบ้างมันค้ายากันบางคนน่ะขณะเดียวกันอีแก๊งส้มเนี่ย เป็นพวกเนี่ย เศรษฐี หน้าใหม่รวยร้อยล้านพันล้านอายุไม่ถึง30รวยพันล้านอายุไม่ถึง30รวยร้อยล้าน บางคนพ่อแม่ก็ฟอกเงิน บางคนกลับมาจากอเมริกลับมาจากอังกฤษกลับมาจากอเมริกากลับมาจากต่างประเทศนึกว่าดีกรีดีไม่ใช่ติดยาและพ่อแม่ส่งไปเรียนต่างประเทศเพราะตั้งใจในการที่จะออกจากสังคมเพื่อนในประเทศไทย เพื่อที่ให้ลูกเนี่ยไปฟอกตัวหลังจากติดยาพอกลับมาบอกเป็นนักเรียนนอกแต่จริงๆไม่ใช่ไม่มีงานทำ ก็มาลงสมัครสสก็มี
ไปเลย ไปเลย
อีจังหวัดตากโดนจับปัจจุบันอยู่คุกและปรากฏว่าประกันตัวไม่ได้ไอ้คนค้ายาที่อยู่ในเขตบางพลัดประกันตัวไม่ได้ ไอ้คนตบเมียตีเมียประกันตัวไม่ได้ไอ้คนที่ เป็นขโมยตอนเป็นสสครั้งที่แล้วปรากฏต้องไปเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดระยองปรากฏไอ้คนนั้นก็ประกันตัวไม่ได้เป็นขโมย ยังมีอีกหลายคน และปรากฏว่ามีอีกคนที่เป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์อ่ะซึ่งอยู่ที่จังหวัดตากโดนจับและติดคุกอยู่ตอนนี้ยังประกันตัวไม่ได้ไอ้คนนั้นเนี่ยเอาเงินจากพนันออนไลน์ไป ฟอกโดยการโอนชำระ บริจาคให้กับพรรคการเมืองพรรคหนึ่งซึ่งพรรคนั้นเนี่ยรับเงินบริจาคซึ่งมาจากเงินฟอก พรรคนั้นต้องโดนยุบพรรคซึ่งตอนนี้แค่กกต.อีแสวงบุญมาเนี่ยมันยัง ไม่ฉลาดเท่านั้นเองอีกแป๊บหนึ่งอีแสวงบุญมีกับบุญมาแล้วก็บุญมาก เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งอ่ะ อีแสวงบุญมีบุญมาแล้วก็บุญมากบุญรวมกันเนี่ยมันก็คงจะรู้เรื่องนี้แล้วเดี๋ยวมันก็คงกระเตื้องกระหือถึงแม้จะรู้ช้า แต่เดี๋ยวมันก็คงจะไปไต่สวนดูว่า ไอ้เว็บพนันที่โดนจับไปอ่ะเอาเงินไปบริจาคพรรคจำนวนเท่าไหร่เงินนั้นมาจากเว็บพนันใช่ไหมพรรคนั้นก็โดนยุบทันทีเพราะว่าพรรคการเมืองเขาห้ามรับเงินต่างด้าวห้ามรับเงินฟอกห้ามรับเงินค้ายาเสพติด ห้ามรับบริจาคในสิ่งที่เป็นเงินไม่มีที่มาที่ไป จบข่าวนะคะ
ไม่เลย ป๊าเสร็จ
ดิฉันเล่าเท่านี้พวกท่านคงจะเก็ตนะคะ แล้วก็ไม่มีตรงไหนที่ดร.มัลลิกาพูดไม่จริงตรงไหนไม่จริงเอาปากกามาวงได้เลยค่ะ ตรงไหนที่ดร.มัลลิกาพูดไม่ตรงกับความเป็นจริงแสวงบุญมี มาเจอกับดร.มัลลิกาได้เลยค่ะ
โอ้ย เพื่อมะพร้าว
ไม่ต้องเรียกดร.มัลลิกาไม่ต้องออกหนังสือเชิญมึงโทรมากูไปเลยค่ะที่กกต.แต่กูอยากจะรู้ว่าเวลากูไปแล้วมึงจะดำเนินคดี นะ ให้ตรงไปตรงมาหรือไม่กับไอ้คนที่บริจาคเงินให้กับพรรคการเมือง นะคะที่เงินนั้นเนี่ยมาจากนักฟอกเงิน มึงอย่าบอกนะว่าไอ้สสตาก ไอ้คนนั้นน่ะที่โดนจับคดี ฟอกเงินจากพนันออนไลน์เป็นสสมาแล้วสมัยหนึ่งมันไม่ได้เอาเงินมันเนี่ยไปบริจาคให้กับพรรคมันบริจาคให้กับพรรคการเมืองนั้นไปแล้ว และพรรคการเมืองนั้นรับเงินบริจาคซึ่งเงินนั้นเป็นเงินจากบ่อนการพนันออนไลน์ใช่หรือมิใช่เล่า ไปตรวจสิคะ